เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอตำลาวนะคะ สวัสดีคุณดวงกะมลนะคะ ตำลาวของวันพรุ่งนี้นะคะ อยู่กรุงเทพนะคะ คุณบัวทิพย์เนาะ เอ่อ ตำลาวก็ได้มาแล้วนะคะ ก็ตัวเลขที่แอดได้มามันจะเป็นสอง สองสอง สี่สองสองนะคะ ตัวเลขได้มาเนี่ยจะเป็นสี่สองสองนะคะ แล้วก็ สำหรับ ตำลาวพรุ่งนี้น่ะ ของแอดมินนะ ฟังก่อนเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าโชว์ตัวเลขเด้อเพราะว่ามัน แอดมินโดนปิดช่องนะคะ ในการที่โชว์ตัวเลขหลายก็เลยว่า อ่ะให้ เอฟ ซี ฟังเอานะคะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับตำลาว แอดมินจุดธูปแล้ว แอดมินจุดธูปแล้วนะคะ เลขธูป สี่สองสอง นะคะ แล้วก็จับปิงปองน่ะได้ศูนย์สี่นะคะ เห็นบ่พี่น้อง จับปิงปองได้ศูนย์สี่นะคะ แล้วก็เอ่อ แล้วก็ บุญธรรมนะคะ มาขอ ทุกครั้งอ่ะ เจ๊ตังจุดปุ๊บ บุญธรรมก็จะมาจุดว่ายำว่าได้ตัวไหนแน่จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ เจ๊ตังจับปิงปองได้ศูนย์สี่บุญธรรมก็มาจุดธูปอีก ก็ได้เก้าสี่ศูนย์เป็นตัวเลขเหมือนกับคราวที่แล้ว ตรงกันเป๊ะพี่น้อง ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ถ้าแมนว่าเขาจะเอ่อเน้นตัวเลขแนวทางก็ให้ไปที่ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยนะ เป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะ ให้จับเอาตัวนี้เป็นตัวโชคลาภไปเลยแม่ท่านผู้ชมเนาะ น้อมรับครับผมเอานอยเอาลาวค่ะ เอ่อสาวน้อยมีคนได้ดูไหม แต่ก่อนมันก็เดินดีนะแอดมาทำเมื่อวานวันแรกมันก็เข้าไปอยู่เนาะ ส่วนมากวิ่งลูดมันก็หลุดยากนะคะ ตำราวพรุ่งนี้แหละค่ะที่แอดบอกนะ่ะมันสองสองสี่ สี่สองสองจุดได้สี่สองสองนะคะ นับจากบนมาล่างแต่ถ้านับจากล่างขึ้นบนน่ะ จะเป็นสองสองสี่ นะคะอย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ สี่สอง สองสี่แล้วก็สองสอง นะคะก็ไม่เยอะตัวเลขไม่เยอะสวัสดีคุณยอดธงอยู่ระยองเนาะ คุณติ๊กตอกน้อมรับครับผม นะคะ คุณซิต้า ปังปังค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณสมคิดติดตามนะคะอ่ะขอตำหน่อยค่ะ อยากได้ตำหน่อยคอมเมนต์มาหน่อย เมื่อวานนี้ไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดแล้วก็แบ่งปันตำหน่อยไปด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะแล้วก็เอ่อแบ่งปัน เอฟ ซี ไป วันนี้มีใครอยากได้ไหมตำหน่อยตำหน่อยยกมือคอมเมนต์หน่อยตำลาวให้ไปแล้วนะ ใครมาทันไหม ถ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยากได้เป็นตัวเลขนะคะ ถ้าดูไม่ทันก็ไป ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ ไอดี
เอาคือว่ามาไล่ฟ้อง
เอาให้ให้เจ้าเป็นผู้ไหวก็ได้ ของคุณรถถวายพวงมาลัยมนทการก็โชคดีนะคะ จะถวายพวงมาลัยปู่
โอ้ ย
องค์ดำนะคะ เป็นจะได้อิ่มอิ่มหลาย
หาใจเอ็มซีละ
มนทการกับเจ๊ตังอิ่มมากค่ะวันนี้ <laughs> เราอยู่ที่ทุ่งนาคาเฟ่บอก <laughs> ทุ่งนาคาเฟ่บอกมื่อนี้ กินหลายแซ่บหลายอิ่มหลาย ปังทั้งเล่าวปังทั้งน้อยพี่น้องเอ้ย มาแต่ใดฟรีตลอดเลยเอ่อมนทการ คนดวงเฮงมนมนทการพารวยนะคะ ขอตำนอยด้วยค่ะ เล่นไม่เป็น <laughs> มันนอยมันก็เหมือนกันกับตำลาวนั่นแหละนะคะตำนอยพรุ่งนี้นะเจ๊ตัง คุณบัวทิพย์โชคดีไหมวันนี้อ่ะได้ค่ะได้อ่ะ ขอคอมเมนต์หน่อยใครชอบตำนอย วันนี้ให้ทั้งตำนอยแล้วก็ตำลาวสองสองน่าจะมาล่างศูนย์สี่น่าจะมาบนนะ คุณสุดารัตน์บอก รอหน่อย วันนี้อ่ะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนถ้าเป็นนอย แต่แอดเขียนมาแล้วตอนนี้ ของแอดจะให้ตัวเลขในวงกลมนะจะมีเลขมงคลอยู่สี่ตัวนะคะ
จะหอยสลัดเจหอยอยู่ตั้งต้นนี่
ได้ต้นไม้นะก็ได้
เนาะต้นดอกไม้
เออบ่เป็นอย่างอ่าได้ได้ได้ สวยงาม สวัสดีค่ะ มนทการ
โอ้สวัสดีค่ะ สายยังอุญญาญาอยู่เนาะ
อะไรอายุอัญญะ <laughs> อ๋อ
สายนี่ไงกับสายยังเป็นสายอย่างไง
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้ย ข้างหลังเบอร์สี่
เบอร์สี่ว่ะ
ใส่เสื้อเบอร์สี่มาด้วย
สี่สอง
สี่สองบ่
จ้ามืออื่นมืออื่น
ป้าดมนทการบอกว่ามืออื่นนะคะ
มืออื่นตำลาวสี่สอง
อืม ตำราสี่สอง
เอ้าทั้งนี้ปะมี่
อ่ะไม่เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมเนาะเราก็ไม่รู้ว่าปู่ ปู่มาไว้อีหลีนะมนทการแล้วก็เลยเตรียมอย่างว่าท่านอ่ะเอาไปเลยตอนนี้
เพิ่นได้เพิ่นมีดอกเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นก็สิให้เฮาเฮ็ดใหม่งามๆ เพิ่นมาด่วน
สี่สองสี่สองพรุ่งนี้
สี่สองใช่ไหม
สี่สองสี่เก้าสี่ศูนย์
นั่น มนทการก็สี่สองสี่เก้าสี่ศูนย์นะคะ
สี่สี่
อันนี้ตำลาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตำลาวพี่น้องนะคะ
โอ้หนาวแล้วอาบน้ำได้ป่ะนี่
ได้
เส้นได้ปะ
เส้นใหม่คอยเส้นก็เกิดกันที่เส้นคือเจ้าละ เอาไว้จากกันถุงยัดเส้นนี้ก็ได้
จะไปพูด
อ่า คือบ่มาคุยนำ เอฟ ซี เอฟ หยังแหน่สิฟ้าวนอนทบอ
เอาไป
เอาไปอาบน้ำเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะไปอาบน้ำเลยเบอร์สี่
อาบน้ำแล้วล่ะ
สี่ศูนย์สี่สองสี่เก้า
สองสี่เก้าสี่ศูนย์
นั่นสี่สองสี่ศูนย์สี่เก้านะคะมนทการกับเจ๊ตังวันนี้นอนนาเนาะ คนนอนนานะวันนี้ เพราะว่ามื้อนี้สิเฝ้าปูแม่นบ่มนทการ มื้อนี้สินอนแล้วก็สิให้ปูมาเข้าฝันนะ นะคะขอตำน้อยโอเคค่ะเดี๋ยวให้ตำน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนลองคอมเมนต์มาว่าจะตรงกับของแอดมินไหม นะคะเพราะว่า เราเราจะให้ตัวเลขไปนะคะ เจ๊ตังให้อยู่แล้ววันนี้นั่น อ่ะ ของแอดมินนะคะก็ ของของเจ๊ตังเบิง พี่น้อง เห็นข่อยบ่เนาะเบิงข่อยสิหันไปทางนี้เด้อ เจ้าจะเห็นข่อยบ่ เอ่อถ้าเห็นชัดก็บอกนะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะไปยืนตรงโน้นแล้วก็จะโชว์ตัวเลขให้ดูนะคะ อ่ะ โอ้พี่น้องอิ่มหลายพุ่งไง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งนะคะก็ วันนี้นะคะ ไลฟ์สดๆนะคะทักทาย พี่ๆเพื่อนๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะวันนี้อยู่ที่ทุ่งนากาฬสินธุ์นะคะอยู่ที่ สวนบ้านสวนเจ๊ตังก็เชิญปู่องค์ดำมาอยู่ด้วยนะคะ ขอเป็นตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะคะวันนี้มี ตำนอยแล้วก็ตำลาวมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ก็พรุ่งนี้อาจจะ กลัว เอฟ ซี มองไม่เห็นก็เลยไลฟ์สดบอกก่อน สำหรับตำนอยวันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางมาฝากนะคะ วันนี้ก็มีตัวเลขอยู่สี่ตัวที่เป็นตัวเลขมงคลนะคะพรุ่งนี้นะ ให้เป็นตัวเลขมงคลของตำนอยพรุ่งนี้ มีสี่ตัวก็คือสองศูนย์หกสี่ สองศูนย์หกสี่นะคะ สองศูนย์หกสี่ ส่วนเลขเด่นนี่จะมีเลขเด่นสองพรุ่งนี้เด่นที่สุดนะคะ สายเหนื่อยสายเพลียสายอ่อนล้า สอง เด่นสองนะคะ ลองลงมาจะเป็นเลขหกเด่นสองรองหก ถ้า จับคู่นะคะก็จะมี สองศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์ สองสี่ หกสี่หกสองและสี่ศูนย์อันนี้ตามนอยพรุ่งนี้ วันนี้เข้าไปสามหนึ่งนะคะสามหนึ่งให้หนึ่งสามเข้าสามหนึ่ง วันนี้ใครรูดใครรูดหนึ่งกับรูดศูนย์นี่จะได้สามหนึ่งกับศูนย์เก้า ชัดไหมคะอ่ะคอมเมนต์ให้หน่อย ชัดไหม คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะเพราะแอดไม่เห็นนะคะอันนี้มันกล้องหลังถ้าท่านผู้ชมเห็นชัดก็คอมเมนต์ให้หน่อย โชว์ไม่นานนะนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ทันไหม สรุปว่าชัดไหม สรุปให้หน่อยว่าเห็นไหม อ๋อสรุปว่าเห็นเนาะ นะ นี่ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอ้ก็เปิดคาราบาวใส่แทนอบานนี่ มันเข่าเครื่องแหม ไล่สดอยู่ เอาเสียงลงแหน่ แป๊บหนึ่งไล่สดอยู่มันผิดลิขสิทธิ์ อันย่าเอ้ย ข่อยก็แห้งยานอยู่ซ่องถือปิดแล้วเมื่อเช้านี่ มันบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยปกติเพิ่นดอก ชิวๆนะเพิ่นว่า ก็เลยเปิดเพลง อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นตำนอยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครเข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะสำหรับ ตำนอยนะคะ อ่ะ ใครที่ดูวันนี้ตำนอยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ จะได้มีกำลังใจว่าทำไปแล้วมีคนดูมีคนชอบ เป็นคนมีโชคติดตามคำแรกค่ะเจ๊ตังขอปังๆค่ะโอเค อันนี้ตำนอยพรุ่งนี้นะตำลาว เดี๋ยวตำลาวยังไม่ได้เขียนเดี๋ยวเขียนตำลาวให้ก่อน เขียนตำเล่าให้กันเด้อ เพราะว่าฮานอยนี่มันจะเป็นไอตัวเลขที่แอดคิดคำนวณมา เป็นแนวทางคิดคำนวณนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สายบุญทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมากับแอดมินเนาะ มี เอฟ ซี โชคดีมีโชคลาภนะคะ ก็แบ่งปันน้ำใจนะคะ ซื้อธูปซื้อเทียน มาไหว้ปู่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู มีอยู่มุงเดี๋ยวจะเอาไปให้อยู่ ลาววันที่เก้าทับ หนึ่งสองทับหกเจ็ดนะคะ พรุ่งนี้นะคะตำลาวมันจะมี แอดมินจะให้ท่านผู้ชมนะคะ เขียนเอตัดเอาเด้อเพราะว่า เจ๊ตังไม่ได้เขียนตัดให้นะคะ ให้ท่านผู้ชมตัดเอาเอง แต่ว่าจะเขียนให้ก็คือ แอดจะเขียนให้แค่ จะเขียนให้แค่ตัวที่จุดธูปให้แล้วท่านผู้ชมก็ตัดเอานะคะ เขียนเลขอยู่เด้อพี่น้อง นะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้แคปได้ ปกติบ่ได้เขียนได้ให้เบิ่งในทูบเอาเลยนะคะ ไม่อยากโชว์มากโชว์มากแล้วมันมีความผิดนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่า เราโชว์อย่าเออโชว์ตัวเลขหน่อยโชว์ตัวเลขหน่อยมันโชว์นะมันโชว์ได้ แต่ว่าความผิดมันเยอะ แล้ววันนี้อ่ะโดนปิดช่องไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากให้ เอฟ ซี นะจริงๆอ่ะอยากให้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็จดเอาเลย โชว์ตัวเลขนานมันก็มีผลกระทบกับช่องนะคะแอดโดนปิดหลายรอบแล้วทำไปก็ มันไม่มีรายได้ค่ะ มันไม่สร้างรายได้ให้เรามันปิดสองเดือนสามเดือนแอดโดนปิดหกเดือนท่านผู้ชม นะคะก็คือจะไม่โชว์เยอะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งพี่น้อง รอสักครู่ เขียนเลขอยู่ ยังบ่แล้ว จะข่าว วันทการไป อันนั้นที่นอนแล้วพักกันนอนหน้านอนอยู่เถียงหน้าแล้วมันเนี่ย ใครอยากได้ตัวเลขก็เข้าไปในกลุ่มเอาเด้อ ห้ามส่งห้ามส่งภาพส่งคลิปส่งลิงก์นะคะ สาธุค่ะ สวัสดีคุณชินสวัสดีคุณฉลอมพันธ์รัตติการคุณสุจิตรานะคะแล้วก็อ่ะสวัสดี สู้ๆค่ะแอดสวัสดีคุณบัวทิพย์คุณพนมนะคะคุณพอลล่านะคะ อ่ะ มันจะเอาว่างใส่ละบัดนี้มันจังสิเห็น อ่ะ
อ๋อขึ้นบนเหี่ยเดี๋ยวนี้ฮะพอเขามาให้เดี๋ยว ผมเนี่ยก็คืออย่างเดียวผม
อ่ะใครเข้ามาวันนี้นะคะก็ จะเป็นแนวทางนะคะของ ตำลาวนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนาะ อ่ะ ให้ เอฟ ซี ดูกันแบบชัดๆนะคะ โชว์นานไม่ได้นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ใครเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าเห็นชัดภาพชัดไหม รับชมอยู่ที่ไหนเนาะ มาดูกี่ครั้งแล้ว มีความโชคดีไหม คอมเมนต์มาหน่อยนะ ใครที่ดูแล้วมีโชคไหมนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมได้โชคไหม วันนี้มีโชคหรือเปล่า นะคะ อ่ะ ใครเข้ามาอยากมีโชคอยากร่วมทำบุญก็สามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ขอบคุณสายบุญนะคะที่ ร่วมนะคะ ซื้อธูปซื้อเทียนนะคะ ถวายผลไม้กับปู่นะคะ ก็ขอให้มีโชคนะคะ ในงวดต่อไปเนาะ ขอบคุณจ้า สวัสดีคุณชุติมาพรนะคะ มาครั้งแรกนะคะ ใครไม่อยากพลาดก็ทักแชทได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ห้ามโทร ห้ามส่งคลิป ห้ามส่งลิงก์นะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้จะเป็นตำราวพรุ่งนี้นะคะ ก็วันที่เก้านะคะ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ตัวเลขที่แอดจุดธูปได้นะคะ ก็ สี่สองสองนะคะ จับปิงปองได้ศูนย์สี่นะคะ ส่วนบุญธรรมนะคะ จุดธูปก็ได้เก้าสี่ศูนย์นะคะ ซึ่งจะ ตรงกันกับเจ๊ตังนะคะ ได้ศูนย์สี่บุญธรรมได้จะได้สี่ศูนย์เลยเนาะ
เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่หนึ่งประมาณนี้แหละ
อ่าเก้าสี่ศูนย์
คุณทำเรื่องเป็นเก้าสี่หนึ่ง
นะคะ ฮะ อีหยังเกาะ เอาบุญธรรมคือบอกมานอนห้องนี่นี่ไหม มานอนห้องนี้ใกล้แก่มไหม ห้อง
โอ้ยนอนของเขา
บอข้างล่างมันมีที่นอนแล้วผ้าห่มข่อยจะเอาไปห่มใกล้เก๋อยู่พุ่นไหม เจ้าก็ไปนอนกับแก้มห้องนี่แหมห้องข้างล่างนี่ ข่อยจะไปนอนกับเก๋อยู่พุ่น โอเคนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เข้ามาร่วมติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ยังไงแอดจะขอลงไลฟ์ก่อนเด้อนะคะ ฝากอีกนิดนึง เฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อจะไปนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะเพิ่งคลิปใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจะได้มีโชคมีลาภนะคะ จะเป็นสาย บุญน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ